เทคโนโลยีเครื่องสร้างลมเย็นใช้หลักการทำความเย็นของน้ำไหลผ่านแผ่นคูลิ่งแพดซึ่งมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำและให้ลมไหลผ่านได้ดีเกิดการแลกเปลี่ยนความร้อนกลายเป็นลมเย็นสดชื่นโดยไม่มีละอองน้ำให้ความรู้สึกสดชื่นเย็นสบายไม่เปียกชื้นระบบเครื่องสร้างลมเย็นระบบเครื่องสร้างลมเย็น ใช้หลักการทำความเย็นของน้ำไหลผ่านแผ่นคูลิ่งแพดซึ่งมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำและให้ลมไหลผ่านได้ดีและเหนือชั้นด้วยเทคโนโลยี Multiple Inlet ที่ช่วยดึงลมหลายทิศท,ทางเกิดการแลกเปลี่ยนความร้อนเป็นลมเย็นสดชื่นโดยไม่มีละอองน้ำไม่เปียกชื้นไม่ใช้สารเคมีในการทำความเย็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเครื่องสร้างลมเย็นมาสเตอร์คู แบ่งเป็นหลายรุ่นหลากหลายดีไซน์แตกต่างกันตามขนาดพื้นที่ใช้งานเริ่มตั้งแต่พื้นที่ขนาด20ถึง50ตารางเมตรพร้อมด้วยเทคโนโลยีโอโซนที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคในน้ำปลอดภัยไม่ป่วยประหยัดค่าไฟกว่า10เท่าเมื่อเทียบกับเครื่องปรับอากาศและนี่คือลูกค้าที่ไว้วางใจ Master Cool เลือกใช้เครื่องสร้างลมเย็นแบบเคลื่อนที่เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาอากาศร้อนระบบเครื่องสร้างลมเย็นขนาดใหญ่สำหรับอุตสาหกรรมเครื่องสร้างลมเย็นขนาดใหญ่มาส t e r ร o o ูช่วยแก้ไขปัญหาอากาศร้อนในกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมโดยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบระบบที่เหมาะสมกับพื้นที่และความต้องการใช้งาน มีให้เลือกหลายขนาดแต่ละรุ่นให้ปริมาณลมและกำลังลมที่แตกต่างกาันตามขนาดพื้นที่ที่ใช้งานมีปริมาณลมสูงและกำลังลมแรงสามารถส่งลมครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่สามารถระบายอากาศร้อนได้ดีพร้อมด้วยเทคโนโลยีโอโซนที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคในน้ำปลอดภยัยไม่ป่วยประหยัดและทำความเย็นได้จริง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงานช่วยลดค่าใช้จ่ายเมื่อเทียบกับเครื่องปรับอากาศสามารถประหยัดค่าไฟได้กว่า10เท่าและนี่คือลูกค้าที่ไว้วางใจ m a s t e r c o o ูที่เลือกใช้เครื่องสร้างลมเย็นขนาดใหญ่เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาอากาศร้อนในธุรกิจเครื่องสร้างลมเย็นคูลท็อป06ดีไซน์เล็กกะทัดรัด ครอบคลุมพื้นที่ใช้งานขนาด10-15ตารางเมตรพร้อมแผ่นเจลทำความเย็นไม่ต้องเติมน้ำแข็ง